10แล้วคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ยังไม่ถึง 2,000 เท่าไหร่นะผมนะ ไปกันต่อจังหวะนี้ข้ามมาแล้ว 2,000 กว่า ย้ำต่ออีกทีโอ้โห 4,000 กว่าย้ำต่ออีกทีโอ้ยจังหวะนี้เอาเรื่องแตกมา 3,000 ครับผม สวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเฮียมาคนเดิมสำหรับใครชอบคลิปเฮียก็ฝากกระแทกไลค์ subscribe ไปมากดรูปกระดิ่งให้ช่องเฮียด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับริงสุดว้าผมโอเคจัดกันในทุน500วันนี้ก็เริ่มกันที่ bet 20กันเลยดีกว่ามาไม่รอช้าขอเปิด auto 10หมุนเทอร์โบกันไปเลยนะคุณผู้ชมมาถึงก็เจอช็อตแตกแล้ววันนี้ริงเขาจะแจกจะแตกให้เฮียเท่าไหร่มาลุ้นกันเลยดีกว่า มาถึงก็100 กว่าเลยเหรอไปกันต่อผมนะเกมนี้อะไรก็ได้ติดตัวคูณไว้ก่อนยิ่งดีคุณผู้ชมมาดิครับดอกนี้ยังไงวายเข้าไหลต่อเนื่องคูณ2มาแล้วโอเคครับผมดอกนี้ได้มาแล้วติดคูณ4หล่นลงเพิ่มมาเพิ่มเป็นอย่างนี้คูณ6ไหม แตกมา760รู้เรื่องไปต่อเลยครับเพิ่ม bet เป็นหน่อยดีกว่าไปกันต่อที่ bet 30นะจ๊ะ จังหวะนี้ขึ้น bet ปุ๊บจะเข้าให้ปั๊บหรือเปล่ามารอดูกันต่อดีกว่า scatter ก็เริ่มเห็นแล้วนะแต่เกมนี้ต้องเข้าทั้งหมด4ตัวนะคุณผู้ชมโอ้ยมาให้เห็นทีละตัว2ตัวกดเองกันปุยยาวกันปุยเรือนไปจ้า คูณ2ยังไงจ้าดอกนี้สวยงามคูณ4มาให้ด้วยคูณ6ยังไง มาดิครับรออะไรอ่ะคุณผู้ชมคูณ8เพิ่มไปดิโอ้โหจังหวะนี้คูณ10ไหลกันยาว เอาไงครับผมดอกนี้แตกมาให้ภาษามันหน้า เอาเรื่องครับผมจังหวะนี้ขอขึ้น bet 40เลยแล้วกันไป auto อีก10หมุนเอาดูกันเลยครับผมนะมาดูกันต่อจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วล่ะ scatter จะเข้าให้หรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้เจอช็อตแตกนอกอีกแล้ว ไปดิครับ วันนี้ลิงสุดวานี่มันโกงจริงๆนะ ต้องเอาไว้แล้วล่ะ ต้องเอาไว้ล่ะ ไปให้สุด ดอกนี้คูณ2นี่ scatter เข้ามาแบบงามครับผมนะกี่ตัวเนี่ย5ตัว12หมุนฟรีครับผมนะโอ้โห4ตัวก็ได้แล้วเอาจริงๆนะไปกันต่อครับผมนะมาหาช็อตต่อไปดีกว่านี่ช็อตนี้ดีกว่ารู้เรื่องแน่นอนนะจ๊ะ ไปกันสิยาวๆยาวกันปุยรุนไป มันต้องเอาแล้วล่ะจังหวะเนี้ย เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่า ยังไงอ่ะจะลุ่งหรือจะล่วง scatter ไม้เห็น3ตัวขาดแค่ตัวเดียวจะเข้าฟรีในฟรีหรือเปล่า จะเข้าฟรีในฟรีไหมไม่ได้ไม่เดาได้เฉยครับผมมาแค่3ตัว4ตัวโอ้โห มองพลาดไปตัวหนึ่งได้ไงครับเนี่ย แจกฟรีในฟรีมาได้ยังไงครับเหลือจะเชื่อ ริงสุดวายแจกดีจริงๆวันนี้ แจกฟรีในฟรีมาให้อีกเรายังแตกมาถึงคูณ14แล้วจังหวะนี้ขึ้นมาถึงคูณ16แล้วยังไงอ่ะ เอาดิ เดี๋ยวก็รู้ bet 40เข้าฟรีจะแตกให้เฮียเท่าไหร่ คูณ16ย้ำไป คูณ18ต่อเนื่องไปดิ โอ้โหจังหวะนี้ขึ้นมาถึงคูณ20แล้วคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ยังไม่ถึง 2,000 เท่าไหร่นะผมนะ ไปกันต่อจังหวะนี้ข้ามมาแล้ว 2,000 กว่า ย้ำต่ออีกทีโอ้โห 4,000 กว่าย้ำต่ออีกทีโอ้ยจังหวะนี้เอาเรื่องแตกมา 3,000 ครับผมโอ้โห ตอนนี้จะ 5,000 เข้าไปแล้วคุณผู้ชม5หมุนสุดท้ายเป็นไง มาดิครับ ขออีกหน่อยคูณ28ย้ำต่อคูณ30ไหมโอเค เอาเรื่องจริงเลยคุณผู้ชมจังหวะนี้ 1,632 bet 40นี่เขาของแท้จริงนะผมนะ ดูสิ1,500อีกที อย่างนั้นปุ๋ยลืนไปครับผมนะหมุนสุดท้ายโอเคยังแจกยังแจกให้เฮียอยู่เหลือจะเชื่อเบ็ดเสร็จแตกมา 7,560 โอเควันนี้เฮียก็บวกมาที่ 12,000 แล้วนะผมนะสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปเฮียก็ฝากกระแทกไลค์ subscribe ไปมากดรูปกระดิ่งให้ช่องเฮียด้วยวันนี้เฮียหมาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดี